สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปรณัฐกิจรุ่งเรืองครับ เป็นคณาจารย์คนหนึ่งของคณาจารย์อีกหลายท่านในสาขาวิชาการประถมศึกษาครับ สำหรับสาขาวิชาการประถมศึกษาของเรานั้นนะครับ เป็นสาขาวิชาที่มีประวัติความเป็นมายาวนานมากครับ สาขาวิชาของเราตั้งอยู่ในบริเวณพระราชฐาน ซึ่งเป็น พระราชวังที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบิดาของการประถมศึกษาไทยได้ทรงเคยประทับที่นี่นะครับ นอกจากนี้สาขาวิชาของเราเนี่ยได้ริเริ่มโดยหม่อมหลวงปิ่นมาลากุล ซึ่งท่านก็เป็น บุคคลสำคัญทางด้านการประถมศึกษาครับ สาขาวิชาของเราจึงนับว่าเป็นสาขาวิชาที่ มีความสำคัญจากความเป็นมาที่กล่าวไปแล้วนะครับ นอกจากนี้สาขาวิชาของเรานั้นได้รับการรับรองจาก ครุสภาครับ และได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาครับ ก็จะทำให้เห็นว่าสาขาของเรานั้นเป็นสาขาที่มี ประสิทธิภาพและมีคุณภาพในเชิงวิชาการครับ นอกจากนี้แล้วสาขาวิชาของเรายังมีคณาจารย์ที่จบการศึกษาเกี่ยวกับการประถมศึกษามาโดยตรงอยู่หลายท่าน แต่ละท่านก็มีประสบการณ์ ทั้งจากในภาครัฐบาลในภาคเอกชน และมีประสบการณ์ในโรงเรียนนะครับ ซึ่งจะสามารถนำประสบการณ์เหล่านี้มาถ่ายทอดมาฝึกฝนให้นักศึกษาสาขาของเรามีความชำนาญในการสอน และเป็นผู้นำทางการศึกษาได้ต่อไปครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภวิกาปวินธาดาค่ะ นักศึกษาวิชาเอกการประถมศึกษาชั้นปีที่สี่ค่ะ สำหรับวิชาเอกการประถมศึกษานะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นวิชาเอกที่แตกต่างจากวิชาเอกอื่นๆค่ะ เพราะว่าจะต้องเรียนเอ่อเรียนรู้วิธีสอนเนี่ยในทุกๆกลุ่มสาระทั้งแปดกลุ่มสาระเลยค่ะ และที่สำคัญก็คือจะต้องเน้นจิตวิทยาค่ะ เพราะว่าวิชาเอกของเรานะคะจะต้องเอ่อเน้นเกี่ยวกับพัฒนาการของเด็กอะค่ะ การสอนนะคะก็จะต้องเอ่อควบคู่ไปกับพัฒนาการของเด็ก แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของสื่อค่ะ ชั้นประถมศึกษานะคะ ก็จะต้องทำสื่อที่เยอะมากๆ เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน แล้วก็บริบทของนักเรียนด้วยค่ะ
ในแง่ของจุดเด่นของหลักสูตรสาขาวิชาการประถมศึกษาของเรานะครับ จุดเด่นที่สำคัญเลยคือเราสอนที่เน้นการนำทฤษฎีไปสู่การปฏิบัตินะครับ ในวิธีการสอนต่างๆ รูปแบบการสอนต่างๆ ที่เราใช้นั้น เราล้วนปรับเปลี่ยนและพัฒนาไปตามความก้าวหน้าของศาสตร์การสอนนะครับที่เป็นสากลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนการสอนที่เน้น Project Based Research Based หรือแม้กระทั่งการเรียนการสอนที่เน้นประสบการณ์ตรงในสถานศึกษานะครับ เราได้นำมาสู่การสอนของเราทั้งสิ้นครับ นอกจากนี้แล้ว นักศึกษาสาขาวิชาเรานะครับ ยังมีโอกาสไปศึกษาดูงานนอกสถานที่ในปีที่ผ่านมานะครับ เราเคยมีการจัดโครงการหลายครั้งที่มีการนำนักศึกษาของเราไปศึกษาดูงานยังโรงเรียนที่ มีจุดเด่นทางด้านการประถมศึกษาในจังหวัดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดเชียงใหม่ ไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดลพบุรีนะครับ หรือทุกๆปีนะครับ ก็จะมีคณาจารย์ของเราท่านหนึ่งนำนักศึกษาไปสังเกต แล้วก็ศึกษาดูงานณโรงเรียนวังไกลกังวลเสมอมาครับ
โรงเรียนพระราชวังไกลกังวลนะครับ เขามีทั้งระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษา ระดับประถมศึกษานั้นเขาจะทำการเรียนการสอนนะครับ แล้วก็มีการยิงสัญญาณไปทั่วประเทศนะฮะ ตัวนี้จะครอบคลุมทั้งประเทศแล้วก็เป็นการส่งเสริมความเสมอภาคทางการศึกษา นะครับซึ่งในรายวิชาของเราเนี่ยก็คือรายวิชา สี่เจ็ดหนึ่ง สามหนึ่งศูนย์ นวัตกรรมทางการประถมศึกษานะฮะ เราก็มีการศึกษาในเรื่องนี้อยู่นะครับโดยเฉพาะการศึกษาทางไกล ซึ่งการศึกษาทางไกลนั้นทางโรงเรียน วังไกลกังวลนั้นทำได้ดีมากครับแล้วก็เป็นต้นแบบที่ดีซึ่งตรงนี้เราก็พยายามที่จะไปดูแล้วก็ศึกษาในสิ่งที่ เป็นจุดเด่นของเขาเพื่อเอามาพิจารณาในการ ศึกษา ระบบการศึกษาทางไกลครับ
อัตลักษณ์ที่มองเห็นชัดเจนที่สุดสำหรับนักศึกษาการประถมศึกษาของเรานะครับ นั่นก็คือความคิดสร้างสรรค์ การคิดสร้างสรรค์ในที่นี้ก็คือการคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบการเรียนการสอน ออกแบบวิธีการใหม่ๆ ในการพัฒนานักเรียนนะครับ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยเกิดคุณลักษณะ เกิดเจตคติ และก็เกิดความรู้ที่คงทนครับ นี่คือจุดเด่นข้อแรกนะครับ นอกจากนี้นักศึกษาสาขาวิชาของเราเนี่ยถ้าท่านสังเกตนะครับ จะพบว่านักศึกษาสาขาของเราเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีบุคลิกภาพความเป็นครูนะครับ และมีทักษะทางสังคมที่ดีนะครับ ก็คิดว่านี่คือจุดเด่นของเราที่ คงไม่เหมือนกับที่อื่นครับ
อัตลักษณ์ที่มีจุดร่วมเหมือนกันก็คือความคิดของนักศึกษาที่ค่อนข้างมีความเป็นเฉพาะตัว โดยดิฉันจะดูจากการออกแบบการสอนหรือการออกแบบกิจกรรมต่างๆ ที่นักศึกษาจะนำไปใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับนักเรียนระดับประถมศึกษา เนี่ยคือเป็นอัตลักษณ์นักศึกษาในกลุ่มนี้ จะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง การที่นักศึกษาเกิดอัตลักษณ์อย่างเงี้ยก็เกิดจากการที่คณาจารย์ในสาขาวิชา ได้ฝึกฝนพวกเขาเหล่านั้นขึ้นมา เราจะปั้นเขาตั้งแต่ปีหนึ่งจนกระทั่งอยู่ปีห้าซึ่งเป็นปีที่เขาฝึกงานในโรงเรียนหนึ่งปีเต็ม สิ่งเหล่านั้นเราจะเห็นพัฒนาการและความริเริ่มสร้างสรรค์ในการ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ โดยเฉพาะด้านการออกแบบกระบวนการจัดการเรียนรู้นะคะ อันนี้คือคืออัตลักษณ์ที่ดิฉันมองเห็นในตัวของนักศึกษาวิชาเอกการประถมศึกษาค่ะ
ค่ะตั้งแต่ดิฉันเข้ามาเรียนในสาขาวิชาเอกการประถมศึกษานะคะ ก็รู้สึกสนุกสนานมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นการเรียนปนเล่น แล้วก็การทำกิจกรรมควบคู่กันไปด้วยนะคะจนในปัจจุบันค่ะดิฉันก็อยู่ปีที่สี่แล้ว ตอนนี้ก็พร้อมมากๆเลยค่ะ ที่จะออกฝึกสอน ไม่ว่าจะเป็นการทำแผนการสอนหรือว่าการจัดกิจกรรมให้ผู้เรียน การทำสื่อที่จะช่วยพัฒนาผู้เรียนได้ต่อไปค่ะ
จุดเด่นของการผลิตบัณฑิตของเรานั้นเนี่ยเราเน้นในเรื่องของการนำทฤษฎีสู่การปฏิบัติ ดังนั้นนักศึกษาที่เข้ามาเรียนในสาขาวิชาของเราจะได้รับการเรียนรู้ในภาคทฤษฎีนะครับจนมีความแม่นยำจากนั้นก็จะมีส่วนของการนำทฤษฎีไปสู่การปฏิบัติสาขาวิชาของเราโชคดีครับที่เรามีห้องแลบนะครับซึ่งมีข้อตกลงความร่วมมือกันระหว่างสาขาวิชากับโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศิลปากรปฐมวัยและประถมศึกษาในการเป็นแลบสำหรับการฝึกปฏิบัติการทดลองนวัตกรรมทางการเรียนการสอนต่างๆนะครับนักศึกษาของสาขาเรานั้นตั้งแต่ ก้าวเข้ามาสู่ปีหนึ่งจะคุ้นเคยกับการเข้ามาปฏิบัติงานในโรงเรียนสาธิตนะครับแล้วก็จะก้าวลึกเข้าไปมากขึ้นเมื่อถึงปีสองปีสามปีสี่และฝึกประสบการณ์เต็มตัวในชั้นปีที่ห้าครับ
จริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูนะคะนับได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของกระบวนการผลิตครูนะคะตามหลักสูตร ศึกษาศาสตร์บัณฑิตนะคะห้าปีเนี่ยกำหนดให้ว่านักศึกษาเนี่ยจะต้องออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูอย่างน้อยเป็นเวลาหนึ่งปี นักศึกษาเนี่ยจะได้นำเอาความรู้นะคะในทางเชิงวิชาการทฤษฎีวิชาชีพแล้วก็ความสามารถเฉพาะตนไปฝึกปฏิบัติเสมือนครูประจำการคนหนึ่งในโรงเรียนนะคะทางของสาขาวิชาการประถมศึกษาของเราเนี่ยก็มีโรงเรียนที่เป็นฐานที่รองรับในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพของนักเรียนทั้งโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศิลปากรปฐมวัยและประถมศึกษารวมถึงโรงเรียนที่เป็นเครือข่ายอื่นๆในจังหวัดนครปฐมค่ะ
ประโยชน์และประสบการณ์ก้าวแรกที่เราเข้าไปเนี่ย เราอาจจะไม่รู้เลยว่าเราเป็นครูที่ดีไหมหรือเราควรจะจัดการกับเด็กคนนี้ยังไงแต่พอผ่านไประยะเวลาหนึ่งเราจะรู้ว่าเอ๊ะวิธีสอนแบบนี้คำพูดแบบนี้หรืออะไรแบบนี้ควรใช้กับเด็กคนนี้ อีกอย่างหนึ่งควรใช้กับเด็กอีกคนนึง เราจะพัฒนาปรับปรุงได้เรื่อยๆ จากประสบการณ์ที่เรามี จากจำนวนวันจำนวนชั่วโมงที่เราสอน ยิ่งสอนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เราก็จะมีความรู้และประสบการณ์มากขึ้น แล้วก็พร้อมที่จะถ่ายทอดให้เด็กเข้าใจได้มากขึ้นและดีที่สุดค่ะ
จากการฝึกประสบการณ์มาสองที่นะครับ มันมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนระหว่าง เด็กที่อยู่ในบริบทหนึ่งกับอีกบริบทหนึ่ง สิ่งนี้ครับทำให้เรารู้ว่า เราต้อง ปรับตัวยังไง เราต้องจัดการกับเด็กยังไง อันนี้ครับเป็นประสบการณ์ที่ดีมากที่เราจะไปใช้ทำงานในอนาคตต่อไปครับ
จากสถิติที่รวบรวมไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ ปีที่ผ่านมานะครับ พบว่านักศึกษาสาขาวิชาการประถมศึกษาของเราส่วนใหญ่นะครับ ก็สามารถสอบเข้าบรรจุเข้ารับราชการเป็น ครูในสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงเรียนเทศบาลต่างๆ รวมทั้งโรงเรียนเอกชนนะครับ นอกจากนี้นักศึกษาของเราส่วนหนึ่งก็จะไปศึกษาต่อนะครับ ในทางด้านครุศาสตร์และศึกษาศาสตร์นะครับ รวมทั้งอาจจะไปประกอบอาชีพอื่นๆนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีส่วนหนึ่งที่ไปประกอบกิจการโรงเรียนเป็นธุรกิจของครอบครัวครับ
ค่ะ รู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของวิชาเอกการประถมศึกษาค่ะ เพราะว่าเอกประถมการศึกษาเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยได้รู้ และก็มีประสบการณ์ใหม่ ๆ มากมายเลยค่ะทำให้เป็นการปลูกจิตสำนึก ความเป็นครูในตัวเราออกมาได้เลยค่ะ
ก็ถามว่าที่นี่นะคะสร้างอะไรให้กับตัวของอาจารย์บ้างนะคะ สร้างความเป็นครูประถมที่มีความเป็นครูโดยสมบูรณ์ค่ะ เราสามารถดูแลเด็กนักเรียนนะคะที่ มีลักษณะเฉพาะเป็นของประถม สามารถสร้างสื่อการสอน สามารถมีกระบวนการคิด มีเทคนิควิธีสอน แล้วก็กลยุทธ์การสอนที่เหมาะสมกับเด็กวัยประถมศึกษาค่ะ
ดวงหทัยพรหมชัยวงศ์ค่ะ ปัจจุบันเป็นอาจารย์สาขาวิชาการประถมศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร และอดีตก็เป็น นักศึกษาในสาขานี้ด้วยนะคะ รู้สึกภาคภูมิใจค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสาขาที่มีอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ดีนะคะ รู้สึกผูกพันกับทั้งคณาจารย์ สถาบัน และพี่ๆ เพื่อนๆ และน้องๆ ในสาขาวิชาแห่งนี้ และได้ประสบการณ์นะคะ จากการที่ได้ฝึกปฏิบัติตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่งจนถึงชั้นปีที่สี่ นะคะ ในโรงเรียนต่างๆ หลากหลายโรงเรียนนะคะ ที่ได้เข้าไปฝึกปฏิบัตินะคะ และสิ่งสำคัญเลยค่ะ ได้ความเป็นครูนะคะ เนื่องจากคุณครูของเราก็คืออาจารย์ของเราเนี่ยนะคะ มี ความเป็นแบบอย่างต้นแบบที่ดีให้กับเรา เรารักการเป็นครูเพราะอาจารย์ค่ะ และเราก็จะสานต่อความเป็นครูนะคะ ให้กับลูกศิษย์ของเราในอนาคตต่อไปค่ะ
ผู้ที่สนใจอยากจะเป็นคุณครูนะคะก็อยากให้หันกลับมามองว่า จริงๆแล้วเราเป็น ถ้าจะพูดได้เราเป็นบุคลากรเป็นทรัพยากรที่สำคัญในประเทศไทยนะคะจุดเริ่มต้นที่ดีของเด็กเนี่ยนะคะวิธีคิดอะไรต่างๆเนี่ยเราจะต้องปลูกฝังตั้งแต่ระดับประถมศึกษานะคะถ้ายังไงเนี่ยก็ ถ้าใครมีลูกมีหลานนะคะที่อยากจะเป็นคุณครูก็ส่งเสริมครูประถมก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ
ประเทศนะคะกำลังต้องการครูที่มีคุณภาพ เรามาร่วมกันสร้างอนาคตของชาติกันเถอะค่ะ
สาขาการประถมศึกษานั้นเนี่ย มันจะมีความจำเป็นต่อ วงการศึกษาค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าโดยปรัชญาของการประถมศึกษาแล้วเนี่ย ก็จะผลิตครูซึ่งสามารถสอนได้ทุกวิชา นะฮะ แล้วก็ในปีที่ผ่านๆมานั้นเนี่ย สถิติ นักศึกษาที่จบไปแล้วก็ได้งานทำนะฮะก็ค่อนข้างน่าน่าพอใจ ถ้าใครอยากจะเป็นครูที่ดีนะฮะ ก็ขอให้เข้ามาศึกษาในสาขาการประถมศึกษาของเราได้ครับ
ในฐานะที่ผมได้ มีโอกาสทำงานด้านประถมศึกษา แล้วก็เป็นผู้สอนในสถาบันอุดมศึกษา ซึ่งผลิตบัณฑิตสาขาประถมศึกษามาเป็นเวลานานเนี่ยนะครับ ก็เล็งเห็นว่าถ้าหากว่าประเทศชาติของเราได้มีคนก้าวเข้าสู่อาชีพครู โดยเน้นการเป็นครูประถมศึกษา ในอนาคตประเทศชาติของเราจะมีเยาวชนที่เป็นกำลังสำคัญของประเทศ และนำพาประเทศให้เจริญก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไปได้ครับ